เป็นคำถามยอดฮิตของช่อง SATANG MEDIA อีกหนึ่งคำถามนะครับถามกันมาเยอะมากน้องสตังคะพี่สตังครับแจกเงิน 1,000 บัตรคนจนแจกอีกแล้วเหรอมันคือเงินอะไรสตังได้ฟังจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็เอ๊ะทำไมแจกบ่อยจังเลยก็เลยใช้เวลา1วันไปหาคำตอบว่ามันคือเงินอะไรและเป็นข่าวจริงไหมสรุปว่ามันเป็นข่าวจริงคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่เงินก้อนใหม่อะไรเลยนะครับซึ่งบางสื่อบางข่าวเนี่ยพาดหัวข้อว่าแจกเงิน 1,000 บัตรคนจนซึ่งมันไม่ใช่เงินก้อนใหม่มันคือเงินที่เพิ่มกำลังซื้อคุณผู้ชมครับ500 บาท เท่านั้นเองไม่ใช่เงินใหม่นะครับเป็นข่าวเดิมๆแต่เขาพาดหัวมาให้เราตื่นเต้นแล้วเราเข้าใจผิดว่ามันคือเงินก้อนใหม่นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยย้อนกลับไปนะครับเราจะได้เงินรูดซื้อสินค้านะครับต้นเดือนเนาะทุกวันที่1อ่ะ200กับ300ใช่ไหมแล้วทีนี้รัฐบาลก็มาปรับเพิ่มกำลังซื้อให้อีก500คนที่ได้200ก็เป็น700คนที่ได้300ก็เป็น800ซึ่งเงินเพิ่มมา500ตรงนี้เขาเพิ่มมาให้2เดือนคือพฤศจิกากับธันวารวมแล้วเป็น 1,000 นี่คือข่าวเดิมเป็นเงินก้อนเดิมที่เขาบอกไปแล้วไม่มีการแจกเงิน 1,000 แบบใหม่แต่อย่างใดนะครับไม่สามารถรูดเป็นเงินสดได้เป็นเงินรูดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณผู้ชมจะฟังข่าวจากไหนก็ตามจะเป็นข่าวจริงหรือไม่จริงหากมีข้อสงสัยคอมเมนต์มาใต้ล่างได้หากคุณไปเจอข่าวปลอมสตางค์จะนำข่าวจริงมาบอกให้คุณหายข้องใจหรือถ้าคุณไปเจอใครที่มาบอกคุณว่าจะได้เงิน 1,000 อีกให้เขาดูคลิปนี้แล้วเขาจะเข้าใจทันทีว่ามันไม่ใช่เงินใหม่แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนที่ถามคำถามนี้ดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าเป็นเงิน500เพิ่มกำลังซื้อ2เดือนทุกวันที่1ไม่ใช่เงินก้อนใหม่นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่ไปเจอข่าวอะไรมาอีกนะครับก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับไม่ว่าคุณจะเจอข่าวปลอมแค่ไหนสตางค์จะสู้เอาความจริงมาสู้และอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่น่าเชื่อถือและเป็นประโยชน์กับคุณผ่านจอ YouTube นะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ